กันหลายๆ คนก็เลยเฮ็ดให้ได้บุญหลาย ถึงแม้ว่าเฮาสิทำน้อยๆ แต่ว่าได้อาศัยบุญหมู่เกื้อหนุน เพิ่นเอิ้นว่าสามัคคีบุญ ดังนั้นเวลาที่เฮาไปทำบุญบ่ใดก็แล้วแต่ ทำบุญเฮือนเจ้าของ ทำบุญใส่บาตร ก็พยายามชวนหมู่ให้มาทำนำกันหลายๆ มันสิได้เป็นแฮงหนุนส่งกัน คันทำบุญผู้เดียวก็คือเทียนตะเกียง บ่ค่อยแจ้งปานใด แต่โดนเติบก็ไอ้ลมพัดมามอดแล้ว พอมอดแล้วสิไปไต้ในผู้อื่นก็บ่ได้ เพราะมันผู้เดียว ดังนั้นทำบุญเนี่ยพยายามทำหลายๆ คน พยายามชวนกัน ชวนกันทำ ผู้บ่เคยทำก็ชวนทำ ทำบุญแหน่สู ใส่บาตรแหน่สู ไปวัดแหน่สู พากันชวนกัน คนบ่ทำบุญก็เปรียบเสมือนบ่มีแสงไฟ บ่มีแสงไฟ บ่มีตะเกียง บ่มีเทียน อยู่ในความมืด ตายไปก็มืด ก็มืดไปเลย มันบอกให้ฮู้บ่ได้ แต่อาตมานี่ฮู้อยู่ว่าหยังเป็นหยัง แต่ว่าบอกให้พี่น้องฮู้นำบ่ได้ ก็เว้นแต่สิมาประพฤติปฏิบัติทำสมาธิ นั่งสมาธิในกัน โดนๆ จั่งสิฮู้ นี่แม่ออกมาจำพรรษา มาจำศีลนำกันนี่ พานั่งสมาธินี่ก็ยังบ่ทันฮู้ บ่ทันคัก มันต้องนั่งหลายกว่านี้ ต้องฝึกหัดหลายกว่านี้ หมู่เฮาคือกัน ถ้าเฮาบ่มีโอกาสได้มา คือจั่งแม่ออกจำศีลเพิ่นนี่ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮือน ทำบุญให้ทานไป ก็ได้บุญได้อานิสงส์ คอยสะสมทีละเล็กทีละน้อยไป แต่ว่าการทำบุญนี่มันบ่มีการสูญเปล่า เฮ็ดน้อยได้น้อย เฮ็ดหลายได้หลาย เฮ็ดตามความสามารถเจ้าของ ให้ดีที่สุดก็คือชวนหมู่นำ อย่างที่บอกนะ เพราะว่ามันสิได้ซอยเกื้อหนุน หนุนส่งกัน หลังจากออกพรรษาไปแล้ว ออกพรรษาไปแล้ว คงสิได้ทำบุญข้างหน้าก็คือบุญกฐิน บุญกฐินนี่ พระอาจารย์ก็พิมพ์ซองมา 2,000 ซอง 2,000 ซองแจกหมดบ่ เอาไปซอยกันแจกให้เด้อ ซอยกันแจกก็ซอยไป หวังว่า 2,000 ซองนี่ก็หวังว่าใส่ซองละ 500 มันสิได้หลายอยู่ติเนาะ หรือเขาสิใส่ 5 บาทบุ ใส่เท่าใดก็เอา เอาบุญบังคับกันบ่ได้ มีเท่าใดก็ใส่เท่านั้น เพราะฉะนั้นบุญต่อไปกับบุญกฐินก็ขอฝาก กฐินนี่สิตั้งกฐินอยู่วัดเลย บ่ได้ตั้งอยู่ศาลาคือเก่า เป็นหยังจึงบ่ไปตั้งอยู่ศาลา แม่ครัวจ่ม แม่ครัวจ่มขี้คร้านล้างถ้วยว่าซั่น ขี้คร้านเก็บของ ซุมหนึ่งก็กินบ่หนีจักเทื่อ จ่อปานใดมันสิหนี สิมาเก็บข้าวเก็บของนี่ ซุมนั้นเล่นอยู่หมดมื้อหมดเว็น ปีนี้เพิ่นก็เลยว่าตั้งอยู่วัดดีกว่า ถ้วยจานก็อยู่วัด หยังก็อยู่วัดหมด กินแล้วก็หนีไผหนีมัน ซุมมาเต้นก็สิบ่มาเต้นอยู่วัดติเนาะ ก็สิเต้นอยู่ปากทางติ แม่ครัวก็เลยบ่ต้องลำบาก มันเป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นบัดนี้หลังจากเฮารับพรไปแล้ว ลงไปจุดธูป ลงไปจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยอีกเทื่อหนึ่ง เอาบุญอีก แล้วก็มัคคทายก เพิ่นไปเอาโคมมานะ ปล่อยโคม ปล่อยสุก ปล่อยโศก ไปหาซื้อมาอุทุมพร ได้มา 60 อัน ได้มา 60 อัน เพิ่นสิให้บูชาอันละ 40 บาท เพิ่นว่า มีเท่าใดก็บ่ฮู้ <laughs> ไปถามเอาเด้อ ถามเอากับเซียนต่อย ไงก็บ่ฮู้เลย มีอยู่แค่ 60 60 บาท แล้วก็มื้ออื่น มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเวลา 6 โมงครึ่ง พากันมาใส่บาตร เขาเอิ้นว่าตักบาตรเทโว ตักบาตรเทโว เอาข้าวสุกมาใส่ เอาอาหารแห้งมาใส่ มาม่า ปลากระป๋อง ขนม นมเนย เอามาใส่ เอากับข้าวมานำ กับข้าวก็มาตั้งเทิงศาลา ส่วนข้าวไปใส่บาตร ตั้งแถวใส่ คือซุปี ตั้งแถวมาแต่พู้นภูตาน ใส่บาตร ทำบุญใส่บาตรวันเทโว ตักบาตรเทโวเพิ่นเอิ้น